มาออกแล้ว ขณะนี้ แหวนชัยวงศ์เป็นตัวนำเซเลบริตี้เป็นตัวที่สองพลายทองที่สามถัดไปเป็นเพชรน้ำหนึ่งและหลิงหลานเซอร์ ที่ไปสามขณะนี้ แหวนชัยวงศ์ยังเป็นตัวนำ พลายทองเป็นตัวที่สอง เซเลบริตี้ที่สามถัดไปเป็นหลิงหลานเซอร์และเพชรน้ำหนึ่ง ที่โค้งป้ายที่ว่าทางตรงขณะนี้ แหวนชัยวงศ์ยังเป็นตัวนำ ขณะนี้แหวนชัยวงศ์เป็นตัวนำคู่กับพลายทองหลิงหลานเซอร์ได้นอกขณะนี้พลายทองผ่านว่าเป็นตัวนำแล้วพลายทองเป็นตัวนำหลิงหลานเซอร์เป็นตัวที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่เจ็ด พลายทองหมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีศูนย์จุดแปดแปดวินาทีหลิงหลานเซอร์หมายเลขสี่ชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีหนึ่งจุดสองห้าวินาที แหวนชัยวงศ์หมายเลขสามชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีหนึ่งจุดหกสองวินาที